X D ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ X D เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
ไม่มันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้มันดวงจัด
โอเคถ้างั้นถ้างั้นยังไม่ต้องเข้ายังไม่ต้องเข้าใจเย็น
ได้เหรอโอเคเดี๋ยวเรา
ลงจอดอีก
ลงลงแล้วลงกันลงแล้วลงกันลงแล้วลงกัน
เอ้ยใครมีกรอบมั้งใครเก็บไว้ดอก
พี่เดพี่เดพี่มาพี่เดพี่เดเป่าอะไร
เอา
เอากี่ตัว
หนึ่งสามสี่หกเอายี่สิบเจ็ด
เฮ้ย มึงมึงจะเล่นนวลตรงกลางหรือมึงจะไล่ปิดไปทีละแก๊งกูให้เลือก
ปิดทีละแก๊ง
ปิดทีละแก๊ง
ปิดคนละแก๊งไม่น่าพอว่ะ
ยี่สิบสามตัวทีละแก๊ง
ปิดละแก๊งไม่พอพอ
ถ้างั้นฟังกูมึงปิดเทียก่อนฟังกูปิดเทียก่อนปิดเทียก่อนไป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 ปิดปิดปิดเทียก่อนปิดเทียก่อนนะปิดเทียก่อนนะ
แอลฟอร์สมึง regroup ก่อนมึงฟังกูแอลฟอร์สมึง regroup ก่อนดิ
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
มาเล่นด้วยกันมาเล่นมาเล่นที่เดิมมาเล่นที่เดิม
โอ้โหไอสัตว์หัวกูแตกเจอไหมเหวี่ยงเสียงดวงเนี่ยไอ้เชี่ยพอมันเป็นพอมันเป็น skin ไม้อย่างเงี้ยผมผมเล่นไม่ได้เรื่องเลยเว้ยอันนี้จริงๆนะจะหาว่าอ้างอะไรก็ได้นะ
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
มึงเอา Xd เนี่ยเอา Xd เลย
เย้เอา Xd เลยว่ะเอา Xd เลยว่ะมึงเจอสนับสามกูหน่อยแล้วกันมามาไอสัตว์มาโอ้กูตาย เอ้าแกงกูไปไหนหมดสวยน้อง
เองดีชุบเพื่อน
สวยน้องลีครับน้องชายสวยครับ
แค่มึงเรียกเพื่อนมาเล่นรวมกันมามาเล่นรวมกันเด้
มาเล่นฝั่งนี้ดิมาเล่นฝั่งนี้ดิมาเล่นฝั่งนี้มาเล่นฝั่งนี้มาเล่นฝั่งนี้
เพื่อน Xd Xd มารวมตรงนี้ดิ Xd
เพื่อนตายเพื่อนตายอุ้ยอะไรวะทำไมกูเกิดมาตายอย่างเดียวเลยเนี่ยเฮ้ยใช่ไหมเนี่ยมึงเกิน
Xd เล่นใกล้กันไหม Xd
ไอ้เหี้ยเซลเซลเลยอ่ะคืออะไรอ่ะกูก็ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอาดีๆดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวแม่งเด้งอีกละตัวแม่งเด้งอีกละเมื่อกี้ตัวจะโดนอีโมอีกละชุบไปชุบไปปิดปิดปิดไปดิปิดตัวชุบปิดดิ
หน่อย
โอ้ยพี่แจ๊คสวย
แอลฟอร์สมาเล่นตรงกลางหน่อย
มายันหน่อยพี่
โดนยิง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 
ตาย
ตรงกลางเทีย
อย่าไปดิมึงอย่าไปดิตัวสนับสวยเอาให้ตายเฮ้ยอะไรอ่ะกูตายอะไรเนี่ยกูตายอะไรกูโอ้โหน้องกูตาย
ไปช่วยพี่หน่อย
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยดีรีโคบีโคบีโค
สวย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 
What the fuck
แก๊งเก็บนาน
เสือเพื่อนหน่อยเสือเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อน
จุ่มเลยจังหวะนี้ต้องจุ่มไว้น้อง จังหวะนี้ต้องจุ่มไว้น้อง จังหวะนี้ต้องจุ่มไว้น้องชาย
เทียหยิบเพื่อนหลังเสาหน่อยเทียหยิบเพื่อนหลังเสาหน่อย
เออโดนอีโมโคตรง่ายเลยผมอะ โดนเมะอย่างเดียวเลยเชื่ออะไรก็ไม่รู้
ไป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 มีดออกตายตายตาย
ได้พี่ได้แป๊บ
ขอโทษครับ
โอ้ตีหัวเพื่อนตายไอ้เหี้ย มึงเฮ้ยมึงรีกันมึงรีกันแล้วมึงลงกลับมาลงก่อนดิ XD XD กลับมาลงก่อนกลับมาลงข้างล่างกลับมาลงข้างล่างกลับมานี่กลับมานี่กลับมาลงเสียงพี่ กลับมาลงเสียงพี่
เอาเพื่อชุบแล้ว
กลับมาลงเสียงพี่
เอาบอสเพื่อนมาชุบแล้ว regroup หน่อย
เฮียตีใครไม่แตกเลย
ดีมาลงตรงกล่องมาลงตรงกล่องมาลงตรงกล่องมาลง
มึงปิดตัวชุบไปดิปิดตัวชุบให้หมดดิปิดตัวชุบให้หมดไล่ปิดตัวชุบดิไล่ปิดตัวชุบไป ไล่ปิดตัวชุบไป
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยเพื่อนจับหน่อยจับหน่อย
ไล่ปิดตัวชุบไปไล่ปิดตัวชุบไปตายแล้วไล่ปิดตัวชุบไปไล่ปิดตัวชุบไปสวยไล่ปิดตัวชุบตายไล่ปิดตัวชุบไป มึงปิดตัวชุบให้หมดปิดตัวชุบให้หมด มึงปิดดิมึงมึงมึงปิดมึงปิดไปทีละแก๊ง
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
มึงปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิเดี๋ยวกูถีบให้เดี๋ยวกูถีบให้เดี๋ยวกูถีบให้
ยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อย
ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ
ตายตาย
เทียร์เทียร์มาเล่นด้วยกันเทียร์มาเล่น
เหี้ย
เทียร์เล่นด้วยกันเทียร์เล่นด้วยกันเทียร์เล่นกันชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มึงมาเล่นตรงแท่งเหลืองดิมึงมาเล่นตรงแท่งเหลืองดิ XD เรียกเพื่อนมาดิ
cancel กันเพื่อนคนนึง cancel กันเพื่อนคนนึง
เรียกเพื่อนมาเล่นตรงแท่งเหลืองเล่นมีดเยอะๆมึงยัดมีดเยอะๆเล่นมีดมาเล่นตรงแท่งเหลืองเล่นเรียกเพื่อนมาเล่นตรงแท่งเหลือง
เทียร์เล่นกับเพื่อนเทียร์เล่นกับเพื่อนหน่อยเทียร์เล่นกับเพื่อนหน่อย
ไอ้ชิ้นนี้สนับอะไรอ่ะ ทำไมมึงตายกันเยอะจังวะ ชุบไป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 
เทียร์เล่นกับเพื่อนหน่อยเทียร์เล่นกับเพื่อนหน่อยเทียร์เล่นกับเพื่อนหน่อย มามาเล่นเสาเหลืองหน่อยมาเล่นเสาเหลืองหน่อยเทียร์บอกเพื่อนมาเล่นเสาเหลืองหน่อยเทียร์บอกเพื่อนมาเล่นเสาเหลืองหน่อยเทียร์บอกเพื่อนมาเล่นเสาเหลืองหน่อย
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นแทงแทงมึงกูตายสวยปิดไปทีละตัวมึงปิดไปทีละตัวมึงปิดไปทีละตัวมึงปิดตัวมามึงปิดตัวมึงปิดตัวไม้ดิ
ชุบอยู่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 
ตรงนี้มันตามเสียงกูไว้ดิตามเสียงกูไว้
ตามเสียงไปตามเสียงไปจะตายจะตายตาย
ตรงนี้ตรงนี้
เอาดิจะตายจะตายเฮ้ยเกาะกูหมดโอ้โหแล้วเพื่อนแทงกูตายไอ้เหี้ย เกาะหมดว่ะ
บนเสาเฮ้ยบนเสาเหลืองเห็นปะ
หลังหลังหลังรถหลังรถ
ยัดยัดจะตายจะตาย
หลังระวัง
สวย
ช่วยเขียวยัดหน่อยช่วยเขียวยัดหน่อยช่วยเขียวยัดหน่อย
ปิดไปทีละโซนปิดไปทีละโซนปิดไปทีละโซนเอาดิมันจะชุบมันจะชุบสวยเอาให้ตายเอาให้ตาย
อย่าเพิ่งแทงกันดิ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมันวิ่งไปชุบ
หลังคอนเทนเนอร์หลังคอนเทนเนอร์
ตามไปตามไป เดี๋ยวถีบให้เดี๋ยวถีบให้เดี๋ยวถีบให้ ถีบให้ถีบให้มามายืนหน่อยมายืนหน่อย เฮ้ยถีบให้ใจเย็นๆ เอาเซแล้วเอาดิเอาดิเอาดิจะตาย
เอาชุบเพื่อนตรงนี้
เพื่อนตายสองแล้วตรงนี้เพื่อนตายสองช่วยเพื่อนดิ โอ้โหอะไรวะ มีเกาะเหลือป่ะมีเกาะแบ่งป่ะยาก็จะหมดโอเคเคียวสวยได้ละพอละ ไปไปไปกลับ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 
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบ
เชี่ยมันมีสนับสามแล้ววะเชี่ยมันต่อยเพื่อนเราล่วงเอาล่วงเอาเลยอะ ได้คลิปสองสองได้คลิปสองอันก็คุ้มละลูกเนี้ย เอ้ยโทษครับ ไปไปเลยพี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไม่มึงโดนสนับต่อยกันตายง่ายจังเลยอ่ะมันสนับสามหรอหรืออะไรอ่ะ
นับสาม นับสาม
สอง
โอ้ตายกันง่ายเกินกูเห็นมึงโดนต่อยตายกันสามสี่คนอ่ะมึงไม่ปัดเกาะปัดอะไรกันเลยหรอ
ไปขโมยรถคนอื่นเขา
ไม่ได้นะเว้ยอย่าลืมนะเว้ยรถอ่ะ จีจีมึงปลดล็อกรถ
เสร็จเสร็จนี้แล้วเสร็จนี้แล้วว่าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสร็จนี้แล้วไปเปลี่ยนชุดคุยกับมังกรแดงนะแลนแลนเอแลนมันอะ
ขึ้นบิดคันหรือเปล่า วนกลับไป เอาเอาไอ้
มามารับมารับปลา
ไอ้เหี้ยถ้าไอ้ดาเคนพี่จีมีแบบหนับสามนะกูบอกให้ละ
เมื่อกี้พี่ต่อยตายไปตั้งสามสี่
พวกวินเทอร์อะมันมีสนับสามอะ
พี่ทองกระเป๋านะ
น่าจะลั่นจัดเลย
รอบนี้
ตายง่ายเกินซอตายกี่รอบโอ้โหนะไม่นับดิที่โดนอีโมแบบแบบโอ้โหนั้นโง่จริงคือโดนอยู่ๆเซโดนอีโมเซโดนอีโมอะ timing แม่งไม่ได้เลยว่ะ เล่นไม้ไม่ออกเลยครับไม้ไม้ของเนี่ยไม้ของ skin ประเทศน่ะ
กำลังคิดอยู่กูจะขายดีไหมเนี่ยอาจจะเป็นไทย